สวัสดีครับ สมาชิก ทุกท่าน วันนี้พระมหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จวัดระฆังเป็นพิมพ์ใหญ่นะเพื่อนสมาชิก องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ดูวรรณะท่านจะออกขาวโพลน คล้ายกับมีคราบ ผงแป้งโรยพิมพ์นะองค์นี้พ่อใหญ่มหานำมาลงบ่อยมากนะทุกครั้งที่นำมาลงก็เป็นประเด็นที่สืบเนื่องจาก พ่อใหญ่มหาได้ไปอ่านคำถามเจอ ในช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละครับ เพื่อนสมาชิกท่านคงเข้ามาดูเข้ามาเห็นติดตามใหม่จึง คอมเมนต์มานะ พ่อใหญ่มหาก็อยากจะบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย มันมีหลายสีหลายวรรณะนะเพื่อนสมาชิก มีหลายสีหลายวรรณะที่ครูเตรียมประไว้ได้กล่าวไว้เนี่ย ซึ่งพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้แล้วเนี่ยมีทั้งหมด22วรรณะหรือ22สีนี่นะครับมีสีอะไรบ้างก็กล่าวไว้แล้วเพื่อนสมาชิกคงรู้ดีท่านคงเข้าไปเจอในคลิปนั้นแหละที่พ่อใหญ่มหาบอกว่ามีสีหรือว่าวรรณะแบบไหนบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระสมเด็จเขาก็ไม่ได้เป็นสีเดียวกันตลอดนะเขาไม่ได้เป็นโทนสีเดียวกันตลอดในองค์เดียวนะเพื่อนสมาชิก แต่ถ้าในองค์นั้นนะมีแบบดูแห้งดูกระด้างดูแบบไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะ ดูแบบแห้งๆทื่อๆนะ ท่านก็พิจารณาดูแล้วนี่พ่อใหญ่มหาคงความรู้สึกคงได้แหละนะ อันนี้พ่อใหญ่มหาพูดจากประสบการณ์ตัวเอง ใคร ที่เพิ่งเข้ามาศึกษาเนี่ยอย่างเจ้าของกระทู้ที่ถามมาเนี่ย ท่านคงจะแรกๆเข้ามาเริ่มศึกษาจึงมีคำถามแบบเป็นเบสิกธรรมดา นะ ดังนั้นเมื่อเราไปเจอความรู้สึกแวบแรกเนี่ย ท่านคงแยกแยะได้นะ ถ้าหากว่าคนที่พอมีองค์ความรู้เนี่ยโอ้องค์นี้ใช่องค์นี้ไม่ใช่แต่ถ้าหากว่าใช่เนี่ย แน่นอนแล้วมันจริงไหมมันจะมีคำถามต่อมาอีกว่าจริงไหมถูกต้องไหมเพื่อนสมาชิก ถ้าไม่ใช่เนี่ยท่านวางแหละเพราะอย่ามาหาว่านะไม่ว่าใครก็ตามถ้าไปดูเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ก็วาง แต่ถ้าใช่ท่านก็ต้องชั่งใจว่ามันจริงไหม เมื่อถามว่าจริงไหมนี่แหละคือต้องนำมาแล้วแหละนะจะถูกจะแพงแน่นอนพระสมเด็จก็มีบ้างที่แพงมีบ้างที่ถูกนะ องค์แพงๆอ่ะซื้อมาแล้วนี่ไม่ใช่ก็มีเยอะนะองค์ที่ถูกๆซื้อมาแล้วใช่ก็มีแยะนะเพื่อนสมาชิกดังนั้น อยู่ที่ว่าพระท่านก็เลือกคนนะ คนเนี่ยสำคัญคนหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยที่ไปดูไปเห็นเนี่ย ไหว้พระสวดมนต์มีบุญบารมีมากน้อยแค่ไหนนะถ้าเอาแบบกลุ่ม อนุรักษ์นะ พระท่านก็เลือกคนนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู องค์นี้ ไหวผาซีกเนี่ยไม่เกินจริงนะเนี่ยลักษณะดู ดูม้วนยุบหดเข้าไปด้านในนะ อย่างนี้แน่นอน เพื่อนสมาชิกที่ถามมาไม่ใช่เสมอไปนะเพื่อนสมาชิกไม่ว่า จะเป็นแบบไหนนะไม่ว่าจะเป็น องค์ไหนพิมพ์ไหนรูปทรงใดก็ตามนะ คือคำว่าหวายผ่าซีก มีเป็นบางองค์นะเพื่อนสมาชิกแต่บางองค์เนื้อข้างบนก็จะม้วนเข้าไปอย่างนี้นะอย่างนี้ก็หวายผ่าซีกเล็กน้อยนะนี่ไม่ใช่เป็นหวายผ่าซีกเยอะนะ องค์เนี้ยหวายผ่าซีกเล็กน้อยเห็นไหมแต่ว่าเนื้อด้านบนเนี่ยคือเขาจะม้วนหดเข้าไปคือเขาจะไม่ลาดชันลงมา ไม่ลาดชันถ้าลาดชันลงมาแล้วตึงโอ้โห เรียบเลยอันนั้นอะ วางเลยนะแต่ถ้าว่าเขาม้วนเนี่ยม้วนเข้าไปนะ หดเห็นไหมเหี่ยวเห็นไหม ยุบเนี่ยยุบไหมยุบย่นหดเหี่ยวเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกนะ เจ้าของกระทู้นี่นะเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ นี่เรียกว่าเนื้อด้านในซุ้มระฆังที่เราพิจารณาแวบแรกนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ องค์เนี่ยพระเจ้ามหาจะไม่ได้ให้ดูเต็มองค์นะก็จะมาแบบเจาะเลยอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมครับนี่ม้วน เนื้อเขาจะม้วนเข้าไป ม้วนหดเหี่ยวเข้าไปนะเพื่อนสมาชิก คำว่าหวายผ่าซีกเนี่ยออกจากปากเซียนใหญ่สมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วเขาไม่ได้มีทุกองค์นะเพื่อนสมาชิกถ้ามีก็ดีแหละนะมีก็เป็นองค์ประกอบที่แบบเรียกว่าจุดจ่ายตังเลยแหละถ้ามีนะถ้าไม่มีเราก็ดูจุดอื่นไม่ใช่ว่าจะไปดูหวายผ่าซีกมี เก็บซื้อเช่าหาไม่มีวางอย่างเงี้ยนะ แบบนั้นก็ สุดโต่งเกินไปนะ อย่างที่พระมหาบอกว่าสมาชิกที่ถามมาท่านคงเข้ามาศึกษาใหม่นะพื้นฐานเบสิกที่เราควรรู้นะ แบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับ พ่อใหญ่มหาหนึ่งจะดูความเก่าก่อนนะเพื่อสมาชิกเก่า1ความเก่า2ธรรมชาติ3มวลสาร4พิมพ์4อย่างนี้พ่อใหญ่มหาจะเรียงลำดับเลยนะ เนี่ย เก่ายุคต้น200ปีเก่ายุคกลาง170ปีเก่ายุคปลาย150ปีนะ เก่า200ปีประมาณไหนเก่า170ปีประมาณไหนเก่า150ปีประมาณไหนเนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์โดยเฉพาะ นะ คนที่มีประสบการณ์ถ้าดูแบบที่พระมหาบอกเนี่ยท่านได้เลยนะ เมื่อเก่าแล้วก็ มาดูธรรมชาติมัน balance กัน ธรรมชาติเก่า200ปีธรรมชาติเก่า170ปีธรรมชาติเก่า150ปีประมาณไหน เมื่อสองอย่างมันโอเคผ่านไปด้วยกันได้3พระมหาดูมวลสาร มวลสารเม็ดแดงเม็ดดำต้องมีไม่มี มากก็ต้องมีน้อยนะเม็ด2เม็ดต้องเจอเพื่อนสมาชิกนะไม่ว่าจะเป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิดิเจผงตีนิสิงเหดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองเนี่ยหินศิลาสกุลหินแร่ทองเนี่ยจะต้องมี ไม่ชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยพึงมีนะ พึงมีเลยนะ สามมวลสารสี่พิมพ์พิมพ์ท้ายสุดนะ เพื่อนสมาชิกดูเนี่ยที่เพื่อนสมาชิกตามมาเห็นไหมครับ ดูเขาเนี่ยมันวาวฉ่ำเห็นไหมครับนี่ ฉ่ำหนึกนุ่มเนี่ย องค์นี้เขาจะลักษณะขาวโพลงนะ ขาวโพลง ผงแป้งโรยพิมพ์แน่นอนองค์นี้พ่อใหญ่มหาเคย เอาน้ำร้อนใส่แก้วมาแล้วก็แช่ลงไปในอกผุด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 เป็นพองน้ำเลยนะเพื่อนสมาชิกแล้วก็องค์นี้ พ่อใหญ่มหาเคยเอาสำลีชุบน้ำ มาถูมาเช็ดหลายครั้งก็จะขึ้นขาวเหมือนเดิมนะ นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้ขาวมาจาก ข้างนอกนะแต่เขาขาวมาจากด้านในที่ตะกอนดันขึ้นมาเนี่ยสีขาวๆอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก อย่างนี้นะ พ่อใหญ่มหาก็เลยแบบ สังเกตดูเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะ เรามาดูพระอุระกันนะนี่พระอุระหรือหน้าอกเห็นไหมครับ ความฉ่ำ เนี่ยความฉ่ำของท่านเห็นไหมครับ แล้วเรามาดูใกล้ๆเลยนะดูหน้าอกนะดูใกล้ๆ ซอกรักแร้เห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย นี่คือซอกรักแร้นี่จบเลยนะ เนี่ยดูแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนี่คือซอกรักแร้ของท่านเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นหลุมนะเรียกว่าบ่อน้ำตานะ บ่อน้ำตาหรือว่าหลุมดวงจันทร์เนี่ย เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเห็นความฉ่ำไหมครับ นี่คือความฉ่ำ คราบน้ำมันตังอิ้วนะ นี่คือพระโอละนะ ที่เพื่อนสมาชิกอยากดูใกล้ๆดูเนื้อท่านเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ดูซอกรักแร้สองข้างนี่ดูเขาแตกนะเขาปริออกเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เขาปริออกอย่างนี้เลยนะแล้วก็เนื้อด้านในเนี่ย เห็นไหมครับนี่เนื้อด้านในมวลแขนเนี่ยเขาจะม้วนเข้าไป เนี่ย เนื้อด้านในมวลแขนก็จะม้วนเข้าไปอย่างนี้นะ ดูก็ปีแตกแล้วก็ม้วนเข้าไป ดูความงาม เนื้อนี่ฉ่ำมากเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนื้อนี่ฉ่ำเรามาดูพระพักเห็นไหมครับนี่ ดูวรรณะรอบๆเนี่ย จะขาวโพลนอย่างนี้เลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราจะเห็นเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับนี่คือหินศิลาธิคุณนะเกิดขึ้นเห็นไหมครับ อยู่ในองค์พระเล็กๆเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้กล้องขยายแล้วก็มองไม่เห็นนะ เนี่ยบริเวณนอกพระ ผิวพระก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเห็นเม็ดแดงไหมครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำ เนี่ยผงพุทธคุณเนี่ยผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิดิเจผงตรีนิสิงเหนี่คือหินศิลาธิคุณ หินแร่ทองอ่ะก็ต้องมีแล้วก็เหล็กไหลไผ่ดำแร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ย ดูความงาม งดงามมากนะเพื่อนสมาชิกดูองค์นี้ เห็นไหมครับนี่คือ แร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูใกล้ๆนะ เราสังเกตว่า รอบๆเม็ดดำก็จะมีแบบขาวๆเกาะเต็มเลยนะเนี่ย แคลไซต์นะ เนี่ยดูร่องรอยการปริแตกของท่านนะเห็นไหม เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ยการปริการแตก การร้าวของผิวพระนะ จะมาระดับนี้ต้องเป็นร้อยปีนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ดูแร่ธาตุกายสิทธิ์เม็ดดำสิครับฝังอยู่ในเนื้อพระนะ นี่คือหินหมอนรอนสีนะ หรือว่า เป็น ฐานสิงนะ ฐานหมอนรองสิงนี่ งดงามดูสิเพื่อนสมาชิกดูความฉ่ำ เราจะเห็น เม็ดดำ ผงพุทธคุณ เขาจะฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ ฝังอยู่ในเนื้อพระเลย ฉ่ำนวล องค์นี้นะ งดงาม เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกดู ด้านหลังนะ นี่คือด้านหลัง นี่เราจะเห็นลักษณะเป็นแบบ คล้ายๆกับเป็น รอยปูไต่นะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ เราเรียกว่ารอยปูไต่นะ เนี่ยรอยปูไต่ รอยหนอนด้นนะเพื่อนสมาชิก เห็นรอยหนอนด้นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆ นี่คือมวลสารอยู่ด้านใน นี่บ่อน้ำตา เม็ดมวลสารก้อนมวลสารเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ คล้ายๆกับเป็นเศษหญ้าแห้งนะ เป็นเนื้อ เรียกว่าเป็น ว่านมงคลเนี่ยฝังอยู่ด้านในเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ นี่คือขยายดูใกล้ๆแล้วนะนี่ เห็นไหมครับเหมือนกับเป็นบ่อน้ำตาเป็นเนื้อดินที่ยุบเข้าไปด้านในเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เนื้อนี่ยุบเข้าไปด้านในเลย งดงาม ตัวนี้นะ นี่เป็นเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ดูสิครับ เห็นแล้วแบบส่องแล้วไม่อยากวางเลยนะ ถ้าสาย จับพุทธคุณเนี่ย องค์นี้ได้เลยนะ เราดูด้านข้างนะเพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับดูด้านข้างนี่แร่ธาตุกายสิทธิ์ ดู เม็ดพระธาตุเม็ดนี้นะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดพระธาตุ เนี่ยเม็ดพระธาตุนี่โอ้โหใสมันวาวฉ่ำมากนะ นี่คือด้านข้าง ด้านข้างพระสมเด็จนี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะ คือเขาจะไม่เรียบไม่ตึง ดูแต่ละจุด เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่คือด้านข้างนะ ดูเม็ดแดง เราดูด้านหน้าดูหลังแล้วนี่ด้านข้างจำเป็นนะจำเป็นต้องดูนะเพื่อนสมาชิกเราจะได้สังเกต ศึกษาไว้นะ ทุกข้างเนี่ยจะ เหมือนกันนะ เนี่ย ดูฉ่ำเม็ดพระธาตุนี่พุนเลยนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ย พูดขึ้นเห็นไหมครับแร่ธาตุกายสิทธิ์ หินศิลาสกุลหินแร่ทองก็มีแล้วก็เม็ดดำก็มีเห็นไหมก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ เนี่ยอย่างนี้สวยงามความงามนะ เนี่ยความงามของท่านนะ เนี่ยด้านข้าง แร่ธาตุกายสิทธิ์เยอะนะองค์เนี้ย เต็มองค์พระเลยนะเพื่อนสมาชิก เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำเนี่ย ขอให้เพื่อนสมาชิก ทุกท่าน โชคดีนะครับสวัสดีครับ